สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์นะครับ กิจวัตรประจำวันเราของเรานะครับ ผมถึงฟ้าฝนจะตก เราก็อาบน้ำให้น้องนะครับ ดูนะครับนี่ อันนี้ป้าเบนก็อาบน้ำอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับล้างขี้โคลนออกนะครับเมื่อคืนเล่นโคลนหนักเลยเมื่อคืนฝนตกตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ จากนั้นก็หนุ่มแบงค์ของเรานะครับ อยู่ฝั่งนู้น ก็หนุ่มบัวเงินนะครับ ผมบัวรอสักครู่นะครับโอ้ยฝนตกหนักอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับ ฝนเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็มานะครับ ฝั่งนู้นนะครับ มืดครึ้มมาเลยนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ขวานออฟตอนนี้กำลัง ทำความสะอาดอยู่นะครับ ดูครับถู เมื่อคืนเล่นหนักเลยนะครับเมื่อคืน เล่นโคลนนะครับ โอ้ เอาสะอาดสะอาดหน่อย ดูหนุ่มแมงเราเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่ามันจะมืดๆหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับยัง ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับวันนี้แบงค์ ยัง เต็มเลยนะครับ ที่นอน แฉะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอายาให้กินลูก ไปดู บัวเงินด้วยโย่ ลื่นลื่นลื่น บัวเงินแล้วก็ยืนอยู่นี่นะครับผม <laughs> ยืนกับน้ำเลยโอ้ยตายแล้วบัวเงินเอ้ยเฮา ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ตากข้าวก็ เรียบร้อยหมดนะครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย บัวเงินนะครับ ได้ไงหันตูดมาให้เนี่ยตูดงามบ่ บัวเงินไม่ละเงินนะ เงินแล้วเงินแล้วเงินแล้วโอ้โหหันตูดมาให้อย่างเดียวเลยนะครับมานี่เร็วลูกเร็วมา <coughs> ย้ายสามหลักวันนี้ ของพี่บัวเงินเรานะครับ ฝั่งนู้นนะครับดูน้ำไหลไม่ทันนะครับ แต่ทางแบงค์ไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่ว่าป้าเบนเนี่ยอยู่กับปูนนะครับ มาอีกแล้วนะครับ โอ้ยเทลงมาฝนเทลงมา โอ้โห ป้าเบนอาบน้ำขาฝนเลยนะครับผม นี่ช่วงเช้าๆนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยดู พี่บัวเงินจะเต้นอยู่แล้วนะครับ ว่าจะรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับ ผมจะได้ทำความสะอาดนะครับ ของพี่แบงค์นะครับ น้องแบงค์ แม่เราก็โอ้ยโยกอย่างเดียวแล้วพี่น้อง <coughs> สองหนุ่มเรา สงสัยอาบเสร็จจะเล่นขี้ตมอีกแล้วนี่เบนนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย น้ำจะท่วมแบงค์แล้ววันนี้ โอ้โห เหลือแต่โตนคนตากเขานะครับ พี่น้องเอ้ย มุนอุยปุยแท้ๆแล้วมันนี้ครับ โอ้ยโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็จะเปิดบ้างแล้วนะครับผมวันนี้สดใสหน่อย <laughs> สดใสสดใสในยามฝนตกครับพี่น้อง ป้าเบนก็อาบน้ำไม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขัดเนื้อตัวเรียบร้อยเช้าๆนะครับ ยาให้กินเสร็จ ดูหนุ่มแบงค์เรา โอ้ย ดูไม่จืดเลยนะครับ สั่งดินแล้วนะครับผมสั่งดินแล้วเนี่ยยังไม่ได้มาสักทีเลยนะครับผมว่าจะลงดินนะครับ จะลงดินให้หนุ่มสาวเราซะหน่อยนะครับ ดู พื้นที่จะแฉะหน่อยนะครับ มาดูพี่บัวเงินหน่อยที่เป็นยังไงบ้างนู่น ย้ายหลักอีกแล้วนะครับ ดินก็ยังไม่มาลงให้เลยนะครับผม สั่งหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์แล้ว บอกว่ายังมาไม่ได้เลยครับดิน รถขุดยังไม่ได้ พี่บัวเงินนี่เห็นหน้าไม่ได้เลยครับวิ่งจะวิ่งอย่างเดียวเลย จะหันหน้าหนีออกอย่างเดียวเลยนะครับแวบแน่ ตกแป๊บเดียวนะครับดูพื้นที่ จะท่วมเลยนะครับ โอ้ย น้ำท่วมบัวเงินแล้วบาดนี้เฮ็ดจะได้บาดนี้ มานี่เร็ว มา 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 หมุนมาเร็ว มา เออ มา โอ้ย เรียกยังไงก็ไม่มา <laughs> อันหน้าเลยครับ ดู โอ้ย ไม่เอาหน้าสู้เลยนะครับ แผงโซล่าเราก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ว่าจะไปติดข้างบนนะครับผม ก็ได้ความแสงสว่างให้กับป้าเบนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ แต่ตอนนี้ต้องให้น้ำแห้งก่อนนะครับผม นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่มอบแสงสว่างให้น้องนะครับผม กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผม โอ้ย ดูหันตูดให้นะครับ สกปรกมากเลยเนี่ย ตายแล้ว โอ้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม